แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าควรจะตั้ง SL เท่าไหร่ที่กราฟจะไม่ทิ้งไส้โดน
อ่ะต้องบอกว่าถ้าทุกอย่างมันตรงเงื่อนไขหมดแล้วแล้วกัน อันนั้นอ่ะเราไม่สามารถควบคุมได้ครับ อย่างที่ผมเปรียบเทียบไปเลยครับว่าถ้าสมมุติว่ามือผมคว่ำอยู่แสดงว่าตอนนี้มันอาจจะเกิด price action ในฝั่งขาลง เราก็ต้องเทรดลงตามนั้น แต่ถ้ากราฟมันจะกวาดอะไรของเราที่แบบเราอาจจะเป็นมือเก่าที่แบบไปรู้จักพวก liquidity หรืออะไรก็ตามพวกนี้ครับอ่ะอันนั้นอ่ะมันเกินการควบคุมแล้วกัน ถ้ามันจะไปโดนก่อนอันนี้ก็ต้องยอมครับ มันไม่มีทางแก้ อยู่ที่ว่ากราฟปัจจุบันก่อนหน้านั้นแล้วกันมันวิ่งระยะเท่าไหร่ แต่ไอ้พวกเรื่องไส้หรือการวิ่งไปเคลียร์ SL หรืออะไรเงี้ยนะครับผมไม่อยากให้เราไปคิดเยอะครับว่าตรงนี้มันมีมีเจ้ามาเคลียร์นู่นเจ้ามาเคลียร์นี่ผมไม่อยากให้เราคิดตรงนั้นนะครับกราฟอ่ะมันจะไปทางไหนก็ได้ แต่อยู่ที่ว่าเราเข้าเทรดยังไงครับว่าตอนนี้ price action มันเกิดฝั่งไหน สมมุติว่าเราเทรดอย่างเงี้ยนะครับสักสิบครั้งแล้วเราไปโดนพวกไส้พวกเนี้ยนะครับเคลียร์เราแบบเยอะๆเลย เราก็จะเริ่มระวังมากขึ้นคือทุกอย่างครับผมอยากให้เราอ้างอิงมาจากสถิติ ว่าถ้าสมมติเราเทรดตาม price action ปุ๊บแล้วมันโดน SL หรือโดนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะมีจุดเฝ้าระวังมากขึ้น มันควบคุมอะไรไม่ได้ครับพี่แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันอ้างอิงด้วยสถิติครับว่าถ้าเราเทรดแบบนี้สถิติมันเท่าไหร่เราแพ้เท่าไหร่เราชนะเท่าไหร่เราจะกล้าเข้ามาขึ้นส่วนเรื่องของ liquidity หรือไอ้จุดที่เจ้ามาเคลียร์อะไรเงี้ยผมคิดว่ามันควบคุมไม่ได้ครับโอเคครับ